วันนี้ครับเรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าเดือดจัด ชนิดที่ว่าแทบนั่งไม่ติดเก้าอี้ คุณผู้ฟังครับ คุณคงเคยได้ยินข่าวความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชามาบ้าง แต่ครั้งนี้มันไม่ธรรมดา มันคือเหตุการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ สถานที่ที่ควรจะเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ควรจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เงียบสงบ แต่กลับกลายเป็นจุดประทุของความขัดแย้งครั้งใหม่ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่ง อ้างว่าทหารไทยของเราล้ำเส้น ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด เธอตะโกนโวยวายใส่ทหารไทยอย่างรุนแรง อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ที่ชัดเจนว่าเป็นของเรา นี่คือจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัว จากการโต้เถียงด้วยวาจาเพียงไม่กี่นาที สถานการณ์ก็บานปลายอย่างรวดเร็ว ลองจินตนาการภาพตามนะครับ คุณกำลังยืนอยู่ที่ชายแดนอันสงบ แต่จู่ๆก็มีเสียงตะโกนด่าทอ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อทหารกัมพูชาเกือบร้อยนาย ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด เกือบร้อยนาย กรูเข้ามาในฝั่งไทย บริเวณบันไดปราสาท ทหารไทยของเราผู้ยืนหยัดปกป้องอธิปไตย ก็ต้องเคลื่อนกำลังเข้าเผชิญหน้า มีการผลักดัน มีการตะโกน เรียกร้องให้ทหารอีกฝ่ายถอยออกไป นี่คือสถานการณ์ที่ตึงเครียดถึงขีดสุด การปะทะคารมที่พร้อมจะลุกลามเป็นอย่างอื่นได้ทุกเมื่อ และด้วยความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ทหารไทยต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน สั่งอพยพนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและกัมพูชาออกจากพื้นที่ทันที พ่อค้าแม่ค้า ทหารที่เคยประจำการอยู่ ทิ้งที่มั่น พื้นที่รอบปราสาทที่เคยคึกคักด้วยนักท่องเที่ยวและผู้คน กลับกลายเป็นความเงียบงัน มันคือความเงียบที่น่ากลัว ความเงียบที่บ่งบอกถึงความไม่สงบที่ซ่อนอยู่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังชัดเจน คุณผู้ฟังครับ อย่าคิดว่านี่เป็นแค่เหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้น เพราะนอกจากปราสาทตาเมือนธมแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าตกใจ เกิดขึ้นที่ปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์เช่นกัน เรื่องราวก็ไม่ต่างกันมากนัก มีนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาบ่นว่ามีทหารไทยอยู่มากเกินไป ทำให้พวกเขาถ่ายรูปไม่ได้ ถ่ายรูปโดยไม่มีทหารไทยอยู่ในเฟรมไม่ได้ พวกเขาอ้างว่ามันผิดนโยบายของรัฐบาลกัมพูชา นี่มันอะไรกันครับคุณผู้ฟัง นี่คือการยั่วยุหรือไม่ นี่คือการท้าทายอธิปไตยของเราหรือเปล่า หรือว่านี่คือการลองเชิงว่าเราจะตอบสนองอย่างไร เราต้องตั้งคำถามกันอย่างจริงจังครับ ว่าทำไมเหตุการณ์ลักษณะนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อะไรคือเบื้องลึกเบื้องหลังของความตึงเครียดที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ มีใครพยายามจะปั่นป่วนชายแดนของเราหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิดเล็กน้อยที่บานปลาย แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม การกระทำเหล่านี้มันได้บั่นทอนความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศ และสร้างความกังวลให้กับประชาชนทั้งสองฝ่าย สถานการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธมไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป การที่ทหารกัมพูชาเกือบร้อยนายกรูเข้ามาในพื้นที่ใกล้เคียงกับเรา มันไม่ใช่การเดินเล่น มันคือการแสดงแสนยานุภาพ มันคือการกดดัน และเราจะต้องไม่นิ่งเฉย ทหารไทยของเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการเจรจาและพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะที่อาจนำไปสู่ความรุนแรงที่ใหญ่กว่านี้ แต่เราก็ต้องยืนยันในอธิปไตยของเราอย่างแข็งขัน คุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์เหล่านี้เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของสถานการณ์ชายแดน และมันทำให้เกิดคำถามที่สำคัญยิ่งขึ้นไปอีก เราจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร รัฐบาลไทยจะมีมาตรการอะไรที่ชัดเจนและเด็ดขาด เพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ เราจะปล่อยให้การยั่วยุแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้ การเจรจาเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็ต้องมาพร้อมกับการเตรียมพร้อมและการยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง บางคนถึงกับเสนอแนวคิดที่รุนแรงกว่านั้น เช่น การปิดปราสาทไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาเข้าชม เพื่อเป็นการตอบโต้ต่อการยั่วยุที่เกิดขึ้น นี่อาจฟังดูรุนแรง แต่เมื่อการกระทำของอีกฝ่ายล้ำเส้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราจำเป็นต้องพิจารณาทุกทางเลือกที่มี เพื่อแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ยอมให้ใครมารุกล้ำอธิปไตยได้ง่าย ๆ เหตุการณ์เหล่านี้ได้จุดประกายให้เกิดการพูดคุยอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดีย ผู้คนต่างแสดงความคิดเห็น ตั้งคำถาม และเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างเด็ดขาด เสียงของประชาชนที่ตื่นตัวและห่วงใยในชาติกำลังดังขึ้นเรื่อยๆ และเราในฐานะสื่อมวลชน ก็มีหน้าที่ที่จะนำเสนอความจริงให้คุณผู้ฟังได้รับทราบอย่างรอบด้าน เพื่อให้คุณได้ใช้วิจารณญาณและร่วมกันหาทางออกสำหรับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต คุณผู้ฟังครับ การป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปสู่ความรุนแรงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แต่การรักษาเกียรติภูมิและอธิปไตยของชาติก็สำคัญไม่แพ้กัน เราต้องหาจุดสมดุล ต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนและหนักแน่นจากภาครัฐ ต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันในระดับประชาชน แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือการที่เราต้องยืนหยัดในหลักการและสิทธิอันชอบธรรมของเรา การติดตามสถานการณ์ชายแดนไม่ใช่แค่เรื่องของทหารหรือนักการเมือง แต่มันคือเรื่องของพวกเราทุกคน เพราะทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทยมีความหมาย และเราจะต้องไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสงบสุข หรือรุกล้ำอธิปไตยของเราได้ นี่คือเสียงจากชายแดนที่กำลังเดือดพล่าน เสียงที่เราต้องฟัง เสียงที่เราต้องให้ความสนใจ อย่าพลาดติดตามทุกความเคลื่อนไหวทั้งไทยและเทศกับ Global Hotcast ในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ